เม็ดบีทและสายเกลียวพลาสติกหลากสีสัน เป็นอุปกรณ์แต่งเติมความสดใสให้กับสายชาร์จโทรศัพท์และหูฟัง ที่เหล่าผู้ใช้สมาร์ทโฟนเลือกใช้ เพราะนอกจากจะทำให้สายชาร์จของเรามีสีสันสดใส ผู้ใช้ยังหวังว่าจะช่วยลดการแตกหักของสายด้วย แต่กลับมีการแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าแฟชั่นร้อยสายชาร์จเป็นอันตรายอาจเสี่ยงภัยถึงชีวิต เพราะจะทำให้เกิดความร้อนของสายที่ไม่สามารถระบายออกมาได้ เสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าลัดวงจร หรือสายชาร์จอาจไหม้ได้ จริงหรือไม่ต้องไปหาคำตอบค่ะ เราจะทดสอบความร้อนของสายชาร์จผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิความร้อน โดยนำสายชาร์จหนึ่งเส้น ร้อยด้วยสายเกลียวครึ่งเส้น และอีกครึ่งสายไม่ร้อยสาย เมื่อนำเครื่องไปตรวจวัดที่สายฝั่งที่มีสายเกลียวพันอยู่ มีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส ส่วนด้านที่ไม่ร้อยสายชาร์จ มีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส และหูฟังที่ร้อยสายด้วยเม็ดบีทก็มีอุณหภูมิไม่ต่างกัน ซึ่งใกล้เคียงกับอุณหภูมิของห้องที่กำลังเปิดเครื่องปรับอากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในขณะนี้ และเมื่อทดสอบให้เห็นชัดขึ้นไปอีกกับกล้องถ่ายภาพความร้อน โดยนำสายชาร์จ สาม เส้น ชาร์จเครื่อง iPad และสมาร์ทโฟนอีก สอง เครื่อง โดยสังเกตอุณหภูมิผ่านสีที่แสดงผล เทียบกับสีแถบวัดอุณหภูมิด้านข้าง ปรากฏว่าพื้นโต๊ะและสีของสายชาร์จทั้ง สาม เส้นเป็นสีม่วงเหมือนกันหมด ซึ่งมีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ตามอุณหภูมิของห้อง ส่วนขาของคนมีสีน้ำเงิน อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส สูงกว่าสายชาร์จเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อสังเกตดีๆ สีแดงที่ปรากฏบนหัวปลั๊กชาร์จ มีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แสดงให้เห็นว่าจุดที่เกิดความร้อนสูงกลับกลายเป็นตัวหัวปลั๊กชาร์จต่างหาก
ถ้าหากว่า กระแสที่ไหลในสายทำให้เกิดความร้อนสูง แล้วแล้วพอเกิดความร้อนสูงถ้าเรายังไปหุ้มไปทำให้การ ความร้อนถ่ายเทได้ยากขึ้นระบายความร้อนยากขึ้นอันนั้นสิ่งที่เขาพูดอาจจะอาจจะเป็นจริงก็ได้หรืออาจจะมีส่วนจริงก็ได้ แต่ตอนนี้ที่เราใช้งานจากการตรวจวัดของจริงเราจะเห็นว่า อุณหภูมิสายถ้าเทียบอุณหภูมิร่างกายอุณหภูมิสายไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
อาจารย์ธวัชชัยบอกด้วยว่าฉนวนที่หุ้มสายชาร์จส่วนใหญ่เป็น พี วี ซี ทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นไปได้ยากที่จะเกิดสายไหม้หรือไฟฟ้าลัดวงจรที่เกิดจากการร้อยสายชาร์จ แม้จะมีผู้ใช้บางรายแสดงภาพสายชำรุดจากการร้อยสายชาร์จด้วยเม็ดบีท ซึ่งจุดที่เกิดเหตุมีเพียงจุดเดียวและอยู่ใกล้หัวชาร์จ หากเกิดจากความร้อนของสายชาร์จที่ระบายไม่ได้ ต้องไหม้ทั้งสายแต่กรณีนี้สันนิษฐานได้ว่าอาจเกิดจากการหักงอของสายภายใน นอกจากนี้อาจเกิดจากการม้วนเก็บสายเป็นวงแคบไป หรือถูกกดทับสายแรงๆจากการใส่กระเป๋า รวมถึงตอนเสียบปลั๊กชาร์จ อาจหักมุมของสายมากเกินไป แต่เพื่อความปลอดภัยควรใช้สินค้าที่ได้มาตรฐาน และไม่ควรใช้โทรศัพท์ขณะชาร์จ เพื่อลดความเสียหายและอันตรายที่อาจถึงชีวิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน